I'm walking alone, the streets are empty. The only thing.
ตอนนี้เราก็ ออกเดินทางมาจนถึง ปั๊มน้ำมันนะครับก่อนจะเข้ากบินนะครับปั๊มเชล นะครับ ลองขับมาได้สักพักนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านขึ้นไปลองดูสมรรถสมรรถนะรถคันนี้ นะครับแต่จะบอกไว้ก่อนขับมาเมื่อกี้มันเป็นกระโดดนิดนึงเนื่องจาก แหนบมันเยอะครับ แหนบเยอะมากครับคันนี้ แหนบหน้าเจ็ดด้วยนะครับ หน้าเจ็ดด้วย หน้าเจ็ดด้วยแล้วก็ แหนบหนาด้วยครับข้างหลังก็โอ้โหเยอะเยอะพอสมควร แหนบมันหนา นี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปลองขับดู ว่ามันจะมีอาการแบบไหน ดูน้ำยาแอร์ไหลอย่างกับน้ำ นี่ครับ ดูกันว่าจะมีความผิดปกติ อะไรไหมในตอนวิ่งนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล ครับผม คันไหนครับ เจ โอ เจ็ด อี ไอ้แคทซียาวนะ ยังยังครับยังอยู่ครับยังอยู่ อยู่ชุมพลบุรีครับ อยู่สุรินทร์ ครับผม อ๋อจะไปดูวันนี้เหรอ ไอไอคันที่ผมลงนี่คือหัวลากแคทซีนี่ใช่ไหมคันสีขาวๆอ่ะที่ผมรีวิวไปเมื่อคืน อ่าอ่าอยู่อูรัตดาคันนั้นอ่ะ ที่อื่นก็มี อ่าอูไหนว่าที่มี เจ็ด อี เจ็ด อี จะเอา เจ็ด อี ใช่ไหม เจ โอ เจ็ด อี ใช่ไหม นีโน่ เจ็ด อี ก็มีอูรัตดานี่แหละอูรัตดาคันนี้แหละสวย ถ้าพรุ่งนี้เจอวันนี้ไม่เจอเพราะว่าวันนี้ผมมารับรถให้ลูกค้าอยู่กำลังจะขับกลับโคราช เป็นพรุ่งนี้ได้ไหมพรุ่งนี้ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดู เอา โอเคโอเคเดี๋ยวผมจะบอกเจ้าของร้านให้ว่ารถเดี๋ยวผมจะถามเจ้าของร้านให้ว่ารถคันนี้ยังมียังมีคนจองหรือยังเมื่อวานไปดู เมื่อวันก่อนผมไปดูมันยังไม่มีใครจอง เดี๋ยวผมโทรไปเช็คให้เดี๋ยวผมโทรบอกครับ ครับครับครับ ครับผม พอดีลูกค้าก็มาดูรถเหมือนกันโอ้ ผมแยกร่างไม่ได้นะ อ้าว พี่เขาเสร็จหรือยัง พี่แกเดินไปไหนอ่ะ
เข้าห้องน้ำเปล่า
ไม่เดินไปทางนู้นแล้วร้านกาแฟไปไหน อ่ะนะครับ ดูข้างใน ประตูฝั่งนั้นปิดไม่สนิท น่าจะปิดไม่สนิทนะครับเราวนมาทางนี้ ดูว่าวนทีเดียวมันจะพ้นไหมเนี่ย ดูนะ ดูว่าวนทีเดียวพ้นไหมโอ้โหไม่เหลือครับ เหลือเยอะๆ โอ้โหมันพ้น เลี้ยวได้ วนตัวตัวเองเลยนะ อืมพ้นไป
เอาน้ำกิน
ไปเอากระเป๋าเจมบอลแก
ไปเอาของน้ำกิน
ชอบกินน้ำบ่
ใช่
ชอบกินน้ำตลอดบ่
ชอบกินน้ำติดน้ำ
นี่ไงเขาก็แถมอันนี้มาให้อยู่ไง
มีอ๋อผมซื้อมา
อ๋อ
มีมีอะไรเนินอีกไหมเดี๋ยว
เอาอะไรไหมที่อยู่ในรถ
จะได้ไม่ลืม
ไม่น่ามีนะ
ไม่ดูไม่ดู
อืม
เดี๋ยวลืม
ไม่น่ามีนะ
อืม ไปดูดีๆ ไม่แน่ผมอาจจะแยกออกตรงทางลงเขาปักไปแล้วให้พี่ขับกลับ
ได้ครับ
อืมเดี๋ยวผมจะแยกขับ ขับข้ามเขาปักให้แล้วก็แยกกันตรงนั้นก็ได้ แอร์เย็นจนหนาวเลยเย็นมากแอร์นี่ มีแถมไหมโอ้มีของแถมเยอะเลย
แล้วแต่พูดความมั่นคง
<laughs> อันนี้เพิ่งไปรับรถมาแล้วนี่ <laughs> ของแถม คอนโซลก็ไม่ต่างอะไรกับเดก้าเท่าไหร่หัวเกียร์ก็คล้ายๆกัน แต่ที่ต่างกันก็ เป็นรูปทรงบนข้างบนแล้วก็คอนโซลหน้า แต่ไอ้ตรงกลางเกียร์กลางอะไรก็คล้ายๆกันพอพวงมาลัยก็ต่างกัน รู้สึกว่าเหมือนขับไอ้เนี่ย ไอ้รถ กระบะไอ้ พวงมาลัยอารมณ์มันนะ อ่ะ ไม่ใช่กระบะไอ้อะไรวะไอ้สี่ล้อเล็กสี่ล้อเล็กอ่ะ นี่มีบอกเกียร์ด้วยครับ ตรงนี้ ตรงหัวเกียร์ก็มี ของพี่ใบขับขี่ประเภทอะไรนะ สามไหม
ลากจูงครับ
ลากจูงเลยโอ้โห
ลากจูงนี่
ของผม
ตอนแรกจะไปเอาทอสี่ มาก็ไม่ได้ใช้ทอสามยังไม่ได้ใช้เลย
โอ้ พอ พอสามก็พอละมั้ง ไปครับดูดูรอบครับ อัดรอบขึ้นให้ดู เฮ้ยลมมันต้องแข็งแน่นอนต้องเติมลมไว้เป็นร้อยนั่นนี่นะ เนี่ย
ได้วัดหรือเปล่าเติมไปงั้น
ฮะแกก็วัดลมนั่นแหละแต่ว่าน่าจะเติมร้อยหนึ่งปกติถ้าส่งรถให้ลูกค้าเนี่ยเติมแปดสิบพอดีเพราะว่าวิ่งทางไกล แต่แหนบเยอะครับคันนี้ ที่ผม ให้ดูแหนบก่อนก็เพราะว่ารถคันนี้มัน มันขับแล้วอารมณ์เหมือนรถที่เสริมแหนบแบบพร้อมลงบ่อเลยอะนะครับ มันไม่เหมือนฮีโน่นะ ฮีโน่มันจะนุ่มๆเพราะว่าแหนบฮีโน่มันหกเซน อันนี้หน้าเจ็ดครับแล้วก็มีแต่ตัวหนาๆด้วยเนี่ย นะครับอารมณ์เหมือนรถที่ที่บ้านเลยเสริมแหนบไว้ <laughs> นี่แหละสบาย ไม่ต้องเอาไปจุกจิกเรื่องแหนบครับบรรทุกอย่างเดียวครับ รถเอาไว้ใช้บรรทุกครับคันนี้ อืม
เสียหิวข้าวยัง
หาจอดกินข้าวเหรอ
หิวยังอ่ะ
ก็ หิวบ้างเล็กน้อยถึงปานกลางไปอีกสักหน่อย <laughs> อีกสักหน่อย แถวนี้ ไปจอดกินแถวกระบินเนาะ กระบิน พี่มั่นใจว่าพี่จะขับขึ้นเขาได้ไหม
ได้
ฮะ
ได้
ได้อยู่ใช่ไหมเออได้ก็ นี่แหละกินข้าวเสร็จก็แยกกันก็ได้ รถขับง่ายขนาดนี้เนาะ แต่ต้องดูเรื่องเข้าเกียร์นิดนึงเพราะว่าพี่เขามืออยากจะหนักไปหน่อย อาจจะหลงกับรถที่บ้านก็ได้นะไอ้อะไรนะ All New หนึ่งจุดเก้า <laughs> คนที่มีรถกระบะกับรถหกล้อเนี่ยถ้าถ้าขับ อ่าหกล้อลงมาแล้วมาขับกระบะนี่จะหลงทุกทีนะ ถ้าใหม่ๆ เข้าเกียร์หกล้อนี่ ผิดผิดถูกถูกเลยแหละกระบะด้วยสลับกัน โอ้รถแจ๊สซิ่งไว้ อันนี้
ตรงนี้น่าจะเป็นน้ำกรด
น้ำกรดใช่ไหม
กลับก่อนก่อน
อันนี้ใบขับขี่ประเภทอะไรพี่ขับรถ
ประเภทสี่ครับประเภทสี่
สี่
ประเภทสี่ขับสารเคมีแค่นี้
สุดแค่ประเภทสี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ทางโค้งนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าพวงมาลัยไม่ตรง ตรงไม่ได้ครับเพราะว่าทางโค้งครับ มันจะมีเสียงลมเข้าตรงกระจังหน้ามันเพราะว่ามันเป็นกระจังหน้าที่ซื้อมาใส่ใหม่ มันจะเป็นอย่างนี้แหละถ้ากระจังหน้ามันเป็นไม่ใช่ของแท้มัน มันจะมีคล้ายๆกับมันเป็นแหลมๆอ่ะ เวลาเขาไป ชุบไปอะไรมามันจะเป็นเศษแหลมๆเนี่ยมันเสียงมันตัดลมตรงนั้นแหละ เข้าซ้ายเข้าซ้าย เดี๋ยวดราม่าอีก <laughs>
เห็นว่าขับรถบรรทุกวิ่งกว่า
เออเดี๋ยวเขาว่าวิ่งขวาอีก รถเรามีแผ่น ภาษีถูกต้องตามกฎหมายนะครับป้ายภาษีป้ายเดินทาง แล้วก็ป้ายทะเบียนก็ใช้เป็นกระดาษ อ่ากระดาษ ลังโฟมเรานี่แหละแปะไปก่อนเพราะว่ารอทางขนส่งเขา มันช้าครับ กว่าจะออกป้ายทะเบียนมาแต่ว่ารถถูกต้องตามกฎหมายต่อภาษีวิ่งบนถนนหลวงในประเทศไทยได้อย่างถูกกฎหมายนะครับ แค่ว่าเหมือนเหมือนรถที่วิ่งแล้วป้ายหล่นหายอ่ะ นะครับประมาณนั้นแหละ ประมาณนั้นเลยครับอาจจะโดนตำหนินิดนึง แต่เราไม่ได้เอาไปใช้บรรทุกดินนะครับเราใช้เพื่อเดินทางกลับบ้าน ผมเคยโดนด่านแล้วครับทีหนึ่ง นะครับเคยโดนทีหนึ่งก็ ไม่เป็นไรครับอารมณ์มารวยครับเพราะว่ามันเป็นรถซื้อขาย มันไม่ใช่เอามาบรรทุกดินวิ่งดินนะครับ พี่แกเขาก็ดูเขาก็รู้นะครับขอแค่ว่าเรามี ใบเบิกทางก็คือนี่ป้ายวงกลมเขาเรียกกันนะครับ นี่ครับปล่อยมือสบายครับ รถมัน ใหม่ครับใหม่อุ้ยกล้อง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  กล้องกล้องกล้องลูกพี่กล้อง โย่ เส้นนี้กล้องเยอะครับเส้นอ่าพนมสารคาม จะไปออกสามแยกเขาหินซ้อนครับทางนี้ ออกตรงปากทางไปพี่เชียงกง เนี่ยก็จะมีพวงมาลัยสั่นนิดนึงถ้าทางไม่ค่อยดี มันคล้ายๆกับเติมลมยางมาไม่เท่ากันหรือยังไง
มันแข็งมันกระเด้ง
เออมันกระเด้งมัน
กระเด้งแล้วเป็นตัวอะไร
เออมันก็คือลักษณะก็คือมันฟิตไง มันฟิตลูกหมากมันฟิตเกิน ตั้งกระปุกพวงมาลัยคือมันไม่ได้ตั้งเอาง่ายๆก็คือมันยังใหม่อยู่ แต่รถบ้านเรากับรถญี่ปุ่นใช้ยางใช้ อ่ากระทะต่างกันนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อน ที่ญี่ปุ่นเขาใช้ขอบ สิบเจ็ดจุดห้า ยางเรเดียนหน้ากว้างบ้านเราใช้ อ่าสิบหกนะครับกระทะมีคิ้ว นะครับ บางทีเวลา เนี่ยทำอย่างเงี้ย พวงมาลัยมันก็ต่างกันออกไปนิดนึง อืม ตอนนี้ถึงนิคมหรือเปล่า เรืออมตะหรือนวะหรืออะไรสักอย่าง สี่แยกตรงนี้ โรจนะเออโรจนะเนี่ยครับโรจนะป้ายว่าเลอเลย สี่แยกโรจนะครับผม ใครที่ผ่านเส้นนี้ก็ คงจะรู้ดีเนาะ โรจนะตรงนี้ ไปอีกหน่อยก็ ออก เราผ่านสามแยกนั้นมาหรือยังพี่ สามแยกที่จะไปสัตหีบ
เยะยังอย่าง
ยังยังเนาะ คิดดูว่ามากับมากับพี่แกนี่หลง คือในหัวของผมตอนนี้มันเบอร์เบอร์ ขับรถมายังไม่ถึงอู่สงวนศักดิ์บอกว่าเลยโค้งกลับเฉยเลย <laughs> วัน เบอร์ครับออกเกียร์สองนะครับ นี่เกียร์สอง อันนี้ดันสามขึ้นตรงๆครับตรงๆเลย เกียร์สี่ก็ลงตรงเหมือนกัน แต่เกียร์ห้ามันจะต้องดันขวานะครับ เวลาเข้าเกียร์ ดันขวาปุ๊บขวามาทางนี้ก็กระดันขึ้นนะครับ หกก็ลงตรงกันนะครับ ถ้าจะไปดันตรงๆเข้าเกียร์ <coughs> สามนะครับมันจะไปย้อนเกียร์ต่ำ นี่ครับ รอบก็อยู่ประมาณยังไม่ถึงสองพันก็เปลี่ยนเกียร์ได้เป็นเกียร์หก นะครับ ก็รอบเบาๆครับวิ่งชิวๆ ประมาณหนึ่งพัน สามร้อยรอบหนึ่งพันห้าร้อยรอบรถก็จะอยู่ประมาณเก้าสิบร้อย ก็วิ่งดินก็น่าจะประมาณนี้แหละรถเบาเวลาขากลับรถหนักก็อยู่ประมาณเจ็ดสิบ หกสิบเจ็ดสิบ รอบมันก็จะต่ำลงไปอีกก็จะทำให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น นะครับ นี่แหละข้อดีของคอมมันเร็ว นะ ไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนคอมมันเร็วมัน เอาง่ายๆก็คือมัน มันยังไม่ได้ลงตัวขนาดนี้เหมือนรถ คนก็รอรุ่นที่พัฒนาเต็ม ถ้ารุ่นกำลังพัฒนาหรือว่าทดลองใช้งานเนี่ยมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับถ้ารุ่นที่พัฒนามาเต็มเนี่ยคนจะซื้อเยอะ นะครับเพราะว่าอะไรๆมันก็ลงตัว ช่างก็ซ่อมได้ง่ายๆนะครับ เนาะ ฝากนะครับใครอยากได้รถสวยๆก็ติดต่อกันมาได้ครับผม คันนี้โรโบคอปคันนี้ราคา เก้าแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ ทำให้สภาพนี้เลยนะครับผม ต่อรองราคาได้บางทีเราไม่แต่งอะไรเยอะ นะครับแต่รถคันนี้ ต้องดูคลิปแรกด้วยนะมันจะมีคลิปแรกคลิปสองนะครับ เครื่องสวยมากครับคันนี้ ยังกับรถใหม่ แล้วก็แชสซี ต้องย้อนไปดูอีกต้องย้อนไปดูตอนที่ผมมาเลือกอีกนะครับ แชสซี อ่า ตอนนั้นตอนตอนที่ยังไม่ ไม่ได้ทำอะไรเนี่ยหัวจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ทำออกมาแล้วก็นี่แหละครับ ต้องมันต้องไปดูก่อนก่อนทำแล้วก็หลังทำ ว่าทางอู่เขาบิ้วมาแบบรถใหม่จริงๆนะครับ นะ ครับขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ อย่าลืมเพจ นะครับ T&T รถดั้มแต่งสวยแห่งประเทศไทยมีหลายคลิปนะครับ ที่เอาลงในเพจแต่ไม่ได้ลงใน YouTube เพราะว่ามันเป็นคลิปสามนาที นะครับ ก็เข้าไปติดตามกันได้ครับสนุกสนานครับเฮฮาสไตล์ผมนี่แหละนะครับ สวัสดีครับขอบคุณครับทุกทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ ขอให้มีความสุขทุกท่านเลยนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะแยกกับพี่เขาตรงนี้เลยแล้วกันพี่เขาขับได้อยู่ นะครับแยกกันตรงกินข้าวเสร็จแล้วก็จะ แยกกันตรงจอดรถเลยกระบินมาตรงนี้ ลานจอดรถ ผมก็จะอำลาพาจากกับพี่ตรงนี้นะครับพี่ ขอให้เดินทางปลอดภัย แคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งหลายแหล่ ไม่ว่าจะเป็นด่าน หรือว่าอะไร ทุกอย่างนะครับ เจอกันโคราชชาวพี่น้องโคราชก็เจอกันได้สติ๊กเกอร์ผมไม่มีผมก็เลยเอาของพี่ด้วนเป็นตัวประกันให้ก่อนนี่ของแท้เลยนะเนี่ย เอาของพี่ด้วนให้ก่อนของผมเดี๋ยวส่งมาตามหลัง สติ๊กเกอร์ผมหมดนะครับ อ่ะพี่ ขอบคุณครับพี่
ที่ถ่ายรูปคู่ครับ
ฮะอ๋อมามามา ไป ขอให้ร่ำร่ำรวยรวย โชคโชคมันมัน ก็จะเป็นไอ้หนุ่มโคราช แต่ว่าพี่เขาบอกว่าจะไปวิ่งที่ศรีสะเกษด้วยบ้านเมีย พี่แกเป็นคนเพชรบุรี ผมว่าทีมงานโคราชน่าจะรับเข้าทีมนะคันนี้นะ รถสวยครับพี่แกเขาอยู่หัวทะเล เดี๋ยวผมจะถามดู ครับ ครับ ครับเดินทางปลอดภัยครับร่ำรวย ร่ำรวยร่ำรวยเด้อโชคโชคมันมันนะครับ ค่อยๆเข้าเกียร์เด้อลูกพี่เอ้ย ใส่หัวเกียร์แต่งไปแล้ว นะครับโรโบคอป สองสี่ศูนย์ หก เอช เค สวยครับคันนี้ ไป สวยจริงๆ ทรงมันได้ครับทรงมันได้ อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันต่อคลิปหน้าครับผมไปที่ อ่า ป่าโมกอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองนะครับไปซื้อหัวเก๋งเจ้าไร้เงา นะครับไป เดินทางกันเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ